สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนเด็กๆอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในสมุดกราฟกัน ก่อนอื่นเด็กๆทุกคนไปดูหนังสือค่ะหยิบหนังสือเล่มนี้มานะคะ ชื่อหนังสือวิทยาศาสตร์ค่ะ ทุกคนมีในกระเป๋าไปหยิบมานะคะ แล้วก็สมุดกราฟเล่มสีเขียวนี้ ที่เราเขียนไว้นี่นะคะ เมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเราทำการบวกลบการลบเลขไว้ นะคะ ไปหยิบมาค่ะ แล้วก็อย่าลืม ดินสอ อย่างลบหยิบมาให้พร้อมนะคะ ก่อนอื่น ลูกมาดูหนังสือวิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะ เปิดไปที่หน้า สักครู่นะจ๊ะนี่เลยค่ะ หน้าอะไรนะมีเลข2กับเลข4หน้าอะไรคะ24นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะหน้า24เราจะมาอ่านหนังสือหน้า24ก่อนนะคะ ตัวนี้สีเขียวๆเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รอเอืองอเรือไม่เอกเรื่อง ทออีทีไม่เอกที่4เรื่องที่4เก่งมากเลยค่ะ กลออางอกลาง วอะนอวัน กลางวัน กลออางอกลาง คออือนอคืน กลางคืน อ่านเองอีกรอบสิคะ กลางวัน กลางคืนใช่แล้วค่ะต่อไปค่ะ อย่าลืมชี้นะคะทุกคนต้องเอานิ้วชี้ชี้ไว้ด้วย อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมค่ะดออัวงอดวง ออาอา ทออิตอ ยอการันทิศ ดวงอาทิตย์ หอไอไหไม่โทให้ สอแองอแสง สว อางอสว่างไม่เอกสว่าง ให้แสงสว่าง ปอเอนอเป็น วอเอเว ลออาลา กอลออางอกลาง วออะนอวัน เป็นเวลากลางวัน อ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ ดวงอาทิตย์ ให้แสงสว่าง เป็นเวลากลางวัน ในนี้บอกว่าอะไรนะลูก ในนี้หมายถึงอะไรนะคะ เวลากลางวันจะมีอะไรคะ ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างนั่นเองนะคะ ต่อไปบรรทัดข้างล่างนี่ค่ะ อ่านตามนะคะสอแองอแสง ขอองอของ ดออัวงอดวง ออาอา ทออิตอยกรันทิต แสงของดวงอาทิตย์ รอเอียกอเรียก วออาวาไม่เอกว่า สอแองอแสง ดอแอดอแดด แสงแดด อ่านใหม่อีกรอบนะคะ แสงของดวงอาทิตย์ เรียกว่า แสงแดด ทีนี้พูดถึงแสงแดด แสงแดดคืออะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ คือแสงของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะอ่านใหม่ทบทวนเองไปอีกหนึ่งรอบก็ได้ เอาละ เมื่ออ่านเสร็จแล้ว หยิบสมุดเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมาค่ะ นะคะ เปิดไปหน้าเดิมที่เรายังทำค้างไว้ แต่ถ้าใครหมดเล่มแล้วทำยังไงนะคะ อะไรนะคะ ขึ้นหน้าใหม่ถูกต้องค่ะ เขียนบรรทัดบนสุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอไปเขียนกระดานของคุณครูด้วยเหมือนกันค่ะ เราจะเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ บรรทัดข้างบนนี้ เขียนว่าตอ อบตอบ คุณครูรอเด็กๆค่ะ ตออบตอบนะคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วคำต่อไป คออำคำค่ะ คอมคำเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วถอ อามอถาม ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามนะคะ ทีนี้ ข้างหน้าเส้นสีแดงใส่เลข1ค่ะ ข้อ1เราจะใส่ข้อ1ไว้นะคะ เด็กๆเขียนว่าดอ อัว งอดวงค่ะสะกดไปด้วยนะคะเขียนไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะ อ อา อา ต่อไป ทอ อิ ตอ ยอการันทิศ ดวงอาทิตย์ นะคะ เสร็จหรือยังคะโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเขียนเร็วมากเลยค่ะขอ อึ นอขืนไม่โทขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ต่อไป รอเอียสระเอียสระเอขึ้นมาก่อนนะคะ เออียอคือเอียรอเอียกอเรียกค่ะ ไปวอ อาวาไม่เอกว่า เรียกว่า วอเอ เว สระเอเหมือนกันนะคะขึ้นหน้าเลยค่ะ ลอ อาลา เวลาดอไอได้ อ่านว่าดวงอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าเวลาใดนะคะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นคือเวลาใดนะ เด็กๆรู้แล้วก็ ตอบตอบตรงนี้ค่ะตอ บ ตอบนี่นะคะ ตอบตอบนี่เวลาใดนะคะ อ๋อมีคนกระซิบคุณครูบอกว่าอาจจะเขียนไม่ได้ไปดูในหนังสือค่ะ เดี๋ยวลองไปดูในหนังสือนะคะ นี่เลยค่ะอยู่ตรงไหนนะ อันนี้เขาบอกว่าดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างเป็นเวลาอะไรคะ ใช้ดินสอมาขีดไว้เลยค่ะ ใช้ดินสอมาขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะเราจะเอาตัวนี้ไปตอบนี่ เป็นเวลากลางวันตอบในข้อ1นะคะนี่คือตอบข้อ1นะคะ แต่ถ้าใครเขียนได้ก็เขียนไปเลยค่ะ ต่อไป ข้อ2ข้อ2ตรงนี้นะคะเลข2 สอแอสระแอเหมือนเดิมค่ะเป็นพระเอกอยู่ข้างหน้านะคะ สอแอ งอแสง ต่อไปคำต่อไปค่ะขออ งอของเฮ้ยคุณครูได้ยินเสียงเด็กๆสะกดน่ารักมากเลยค่ะดออัว งอดวงโอ้ยบางคนเขียนเสร็จแล้วเพราะดูจากข้างบน ดวงอะไรนะคะ ออาอา ทอ อิ ตอ ยอกรันทิศดวงอาทิตย์คุณครูรอนะคะ แสงของดวงอาทิตย์ เรียก ไปนะเหมือนเดิมนะคะ รอเอีย ก็เรียก เรียกอะไรนะเรียกว่าเหมือนข้างบนเลย วออาวาไม่เอกว่า คุณครูรอแป๊บนึงค่ะ แสงของดวงอาทิตย์เรียกว่า อะไร เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วบรรทัดต่อมาเขียนอะไรนะคะ อะไรนะอ๋อใช่แล้วค่ะ ตอ บอตอบ นะคะเขียนตอบไว้เลยแสงของดวงอาทิตย์เรียกว่าอะไรนะคะ อุ้ยบางคนเขียนได้ถ้าเขียนไม่ได้ไปดูที่ หนังสือของเราอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่นะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะบรรทัดสุดท้ายนี่เองนะคะแสงของดวงอาทิตย์เรียกว่าแสงแดดใช่แล้วค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้หรือจะไม่ขีดก็ได้เพราะว่าเด็กๆรู้แล้วข้อ2เอามาเติม นี่นะคะ เสร็จเป็นยังไงคะ เสร็จหรือยังเอ่ยโอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆทำได้เร็วเสร็จไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ อย่าลืมเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมานะคะหรือจะเก็บไว้เดี๋ยวเราจะมาตรวจตอนที่มาเจอกัน เอาละค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะพอแค่นี้ค่ะ